ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใช่ใช่ไปงั้นแหละใช่ใช่ขึ้นรถเลยก็ได้รอรอโอ้ยมึงโอ้
มันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้า มันอยู่ข้างหน้า
ย
เก็บ airdrop อยู่
มึง เก airdrop ที่ไหนมันยังไม่มี airdrop บ้านไงนะมัน map เฉยๆมันก็มาทำมันนี้อยู่
รอ
ใช่เอออย่างนั้นแหละค่อยเดินค่อยเดินใช่
เขากระโดดไม่ได้อ่ะ
โดดนี่ไงกดตรงนี้ นี่กดตรงนี้
ทำไมกูกระโดดไม่ได้วะ
โอ้ยมึงโง่อ่ะกูปุ่มกระโดดอยู่นี่มึงมึงดูสิมึงดูสิเนี่ยปุ่มกระโดดมึงเห็นไหมเนี่ยโอ้ยคนอย่างมึงเนี่ยนะเล่นเกมกี่โลกกี่โลกกี่ปีกี่ปีก็เหมือนเดิมเพราะอย่างนี้ไงแม่มึงถึงทิ้งพ่อมึงถึงทิ้ง
โอ้ยปืน
ก็บอกฮะ
ลูกกระสุนเขาหมด
นี่ไงเดี๋ยวเอาของเขาไป อืมอ่าไป
โอ๊ตโอ๊ตมีปืนไหมอ่ะมีแต่ปืนพกอ่ะ
โอ้ยโดดมาปืนเป็นกองมึงดูมึงเห็นไหม
ไม่มีกระสุนน่ะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ยมาช่วยเขาหน่อยเขาโดนยิง
ไหนอะโดนยิงตรงไหนอุ้ยเลือดไหลเลยนี่เนี่ยเอาเลือดเข้าไป
อยู่ข้างๆ
โอ๊ตกูจะตายแล้วอ่ะ
โอ้ยปล่อยตายช่างหัวพ่อมึงตายก็ตายไปสิมึงเล่นเล่นโง่มึงอะโง่ มึงอ่านปากกูโง่โอ้ไม่โง่